บทสวดถอนคำสาบาน ใช้สำหรับถอนคำสาบานที่เคยได้สาบานเอาไว้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ช่วยให้หลุดพ้นจากสัจจะสาบานที่เคยได้กล่าวเอาไว้ ได้ด้วยเหตุผลในการใช้ชีวิต หรือมีเหตุที่ไม่สามารถปฏิบัติตามคำสาบานนั้นได้อีกต่อไป ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเหล่านั้น ช่วยปลดปล่อยตัวเราจากคำสาบานดังกล่าว ให้ดำเนินชีวิตต่อไปอย่างมีความสุข มีความเจริญ ให้ชีวิตราบรื่น อยู่เย็นเป็นสุข มีโชค มีลาภ ไร้ซึ่งปัญหาและอุปสรรคทั้งปวง ก่อนสวดบทสวดนี้ให้จุดธูป 18 ดอก แล้วเริ่มสวดได้
กรุณากดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดเนื้อหาใหม่ๆ ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
ตั้งนะโมสามจบ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. เริ่มสวดบทสวดถอนคำสาบาน Namo ถอน พุทถอน ทาถอน ยะถอน นะคลอน โมคลอน พุทคลอน ทาคลอน ถอนด้วยนะโมพุทธายะ นะมามิหัง ข้าพเจ้า ขอขมากรรมในสิ่งที่ได้ล่วงเกินไป ทั้งกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ต่อท่านทั้งหลาย ไม่ว่าจะรู้ก็ดี ไม่รู้ก็ดี ระลึกได้ก็ดี หรือระลึกไม่ได้ก็ดี ขอท่านผู้มีฤทธิ์ มีอำนาจ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เจ้าบุญนายคุณ เจ้ากรรมนายเวร เจ้าเกณฑ์ดวงชะตาของข้าพเจ้าทั้งหลาย โปรดอโหสิกรรมให้ข้าพเจ้า อย่าได้โกรธเคือง อย่าได้จองเวรจองกรรมกันต่อไป และโปรดถอดถอนคำสาบาน คำสาปแช่งที่ให้กับข้าพเจ้า หรือคำสาปใดที่เกิดจากตัวข้าพเจ้าเอง เป็นผู้กระทำหรือถูกกระทำ ขอให้ดับสิ้นไป ขอให้ช่วยเปิดทางให้ข้าพเจ้า เปิดแสงสว่างทั้งทางโลกและทางธรรม และให้การดำรงชีวิตของข้าพเจ้าต่อจากนี้ไป จงมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง มีโชค มีลาภ มีเงินมีทอง เหลือกินเหลือใช้ มีเงินเก็บเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี ขอให้ข้าพเจ้าพบคนดีมีคุณธรรม และตัวข้าพเจ้าอยู่ในศีลในธรรมด้วยเทอญ สาธุ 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 Pato metaṃ parajīvinaṃ sukhato cuti. Cittamettā nibbānaṃ sukhato cuti.
ปะโตเมตัง ปะระชีวินัง สุขโตจุติ จิตตะเมตตะนิพพานัง สุขโตจุติ ปะโตเมตัง ปะระชีวินัง สุขโตจุติ จิตตะเมตตะนิพพานัง สุขโตจุติ เมื่อสวดเสร็จแล้วก็ให้อธิษฐานสิ่งที่ปรารถนา ขอให้ชีวิตต่อจากนี้จงประสบแต่ความสุขสวัสดี มีโชคลาภ มีชัยเหนือศัตรูคู่แข่งทั้งหลายทั้งปวง หลุดพ้นจากบาปเก่ากรรมเก่า จากเจ้ากรรมนายเวรที่ติดตามมา แล้วก็ปักธูปลงกระถางหรือภาชนะที่เตรียมไว้ เป็นอันเสร็จสิ้น